เตะตุ้มตุ้ม
มวยมันราคาก็ไม่นี่แล้วไปกลางยกเขานี่แล้วเขาปิดกล่องแล้วกลางยกอ่ะ เราก็ทำได้
ยกห้ากับเตะตุ้มตุ้มตุ้มยกสี่กับดึงจังหวะสองมาหัวตุ้มตุ้มตุ้มเขาแม่เขานักกว่าเปิ้ล
ใช่ อาวุธเรา
ไล่อย่างบ้าโอ้ไม่
เที่ยวกับก้นหัวได้คืน200,000 200,000ว่า
เออ
แล้วต้นไม้
ไอ้อย่าง
อึดอัดไหม
นิดนึงให้คนดูคอมเมนต์เอา
อ่า
ให้คนดูคอมเมนต์เอาครับ
อ่าฮะ
แพ้ตรงไหนก็จะได้มาปรับปรุง
อ่าฮะ
ผมก็ต่อยเต็มที่แล้วครับ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอบอก ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะ
โอ้ยมวยอย่างนี้พี่
หมาย
โอ้
อาจารย์อำนาจ
เราเองมั่นใจว่าน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือใช่ไหมครับ
ก็มั่นใจครับผม
เราเองก็มั่น
ก็อึดอัด ครับก็ ยกห้ามาก็รู้แล้วครับว่า สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงเราก็ พยายามทำเต็มที่แล้ว
คือทำแล้วไม่มาทำแล้วเสียงเชียร์ไม่มีประมาณนี้ นี่ครับเพราะว่านักมวยเขาชกมาแล้ว เราอยู่บนล็อกเรายังรู้
สมหมาย สมหมายหลังเกม
อาจารย์มาพูดหน่อยหมดจิตใจนะ
พูดไม่ออกมวยคุณต้องดูอาวุธดิคุณอย่าไปดูราคา
ครับ
ต่อยมวยอ่ะ
ใช่
ครับอาจารย์ได้
ต่อไปก็ไม่ต้องอะไรละก็ดูราคาใครราคาแข็งก็ชนะไปก็จบละมึงไม่ต้องเตะหรอกมวยอ่ะ
ครับ
ห้ายกก็ยืนกัดจบละ โอ้ เตะอยู่ข้างเดียวเตะอยู่ข้างเดียวยกห้ามึงไม่ทำเหี้ยอะไรที่ไอทีละโพดเนี่ยโดนเตะแป๊กแป๊กแป๊ก
ครับ
มึงก็ราคามันก็ยังมาเลย
โอ้นะอาจารย์นาฏอ่ะแล้วต้นไม้เราลุยกันต่อฝากอะไรถึง FC หน่อยอันนี้ก็เต็มที่แล้ว
ก็ สู้ต่อไปครับผม สู้ต่อไปครับ
อยากแก้มือไหมถามตรงเลย
ถ้าที่นี่ไม่
พวกเดียวกันพี่ มาต่อยนี่ก็ยังลำบากใจมาต่อยเลยนะ
ค่ายเหมือนค่ายพี่ค่ายน้องอันนี้
ใช่พี่ใช่น้อง
เครือเดียวกัน
เครือเดียวกัน
ไม่เป็นไรครับก็สู้ต่อไปครับ
ครับ
ถ้าเอาราคาหรือว่าถ้าอัพนับอาวุธมวยผมว่าไปวันแชมเปี้ยนชิพดีกว่า3 ยก ใช่ไหมครับ
นี่ครับ นะ โอเคน้องชายขอบคุณมากสู้ๆนะครับโอเคครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูผู้ชนะหน่อย
เพชรสมหมายส.